Our hearts beat
สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าของวันที่ 23 นะครับพฤษภาคม 2568 นะวันนี้ก็เป็นวัน ศุกร์แล้วนะครับวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับสำหรับหุ้นไทยนะ หุ้นไทยจะมีให้ชมเฉพาะวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เราก็มาชมเลยนะครับรอบเช้านี้จะออก เวลา 10:05 น.นะครับ
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
มาชมกันเลยนะ
The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
วันที่ 23 พฤษภาคม 2568 นะหุ้นไทยเช้านะครับเด่นนะครับ 2 3 นะครับ 2 3 วินกับ 5 6 7 8 9 ครับ 5 2 6 2 7 2 8 2 9 2ครับ 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9ครับ เน้นที่3นะ อันนี้เน้นที่7 8 9จดเลย
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the
จดเลยครับเรียบร้อยแล้ว
pull the stars from the sky, just two hearts
3 5 5 3 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 7227 72 78228 9229นะครับ เดี๋ยวจะเน้นตรงนี้ให้นะ เด่นจะอยู่ตรงนี้นะครับ72 82 92 37 38 39ครับ แบบนี้นะครับโอ้ยอย่ามาทำของพ่อ โอ้ยพอแล้วอย่ามาเล่นด้วย แมวน้อย ครับ
Our hearts beat
มานี่มานี่โอ้ยทำไมดื้อจังพวกหนู ดื้อดื้อดื้อตัวเล็กๆนิดเดียว
We rise like
ตามนี้เลยนะครับ
as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun.
ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับ อย่าดิ้นอย่าดิ้น
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts.
โอเคนะครับ พบกันใหม่รอบเที่ยงนะหลักเช้าก็ตามนี้นะครับ
From the top.